ประกันชีวิตทำไปทำไมในเมื่อตายถึงจะได้เงิน และอีกอย่างเป็นภาระต้องส่งเป็น สิบ ปี ยี่สิบ ปี ไม่เอาไม่เอา มันนานเกินไปเป็นภาระเปล่าๆ ก่อนอื่นเลยต้องถามเพื่อนๆทุกคนนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยเราหายไปจากโลกนี้นะครับ มีสิ่งไหนมีอะไรที่ต้องกังวลไหม แน่นอนครับ ทุกคนมีสิ่งที่เป็นกังวล มีสิ่งที่เป็นห่วงกันทั้งนั้นครับ ยิ่งคนที่เป็นเสาหลักของครอบครัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำเนาะ ค่าบ้าน ค่าไฟ ค่ารถ นู่นนี่นั่น ค่าเทอมลูกอีกต่างๆมากมาย รวมไปถึงค่าใช้จ่ายในแต่ละวันของครอบครัว แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้คุณหายไปจากโลกนี้จริงๆ ใครจะเป็นคนรับภาระ ใครจะเป็นคนมาดูแลครอบครัวของคุณ จะดีกว่าไหมครับ ถ้าท่านทำประกันชีวิตสักเล่มหนึ่ง แล้วก็ส่งมอบผลประโยชน์ให้กับคนที่คุณรัก และมันก็จะมีคำถามกลับเข้ามาหาตัวแทนครับว่าทำเท่าไหร่ถึงจะพอ ซึ่งแน่นอนครับ ตัวแทนอย่างผมก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าครอบครัวของคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ ต้องใช้กี่ล้าน กี่สิบล้าน ถึงจะอยู่แบบสุขสบาย ไม่ลำบากเหมือนตอนที่เรายังมีชีวิตอยู่ ผมก็จะให้ลูกค้าตัดสินใจเองว่าคุณเนี่ยอยากมีเงินทิ้งไว้ให้กับคนข้างหลังกี่บาท หนึ่งล้าน ห้าล้าน สิบล้าน ยี่สิบล้าน ร้อยล้าน กี่บาทก็ได้ครับ ที่คุณคิดว่าเมื่อคุณจากโลกนี้ไปแล้ว ลูกหลานหรือว่าภรรยาหรือว่าครอบครัวของคุณอยู่แบบสุขสบาย จนสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ และเงินที่ได้จากประกันชีวิตนะครับ จะเป็นมรดกซึ่งปลอดภาษีครับ ไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่บาทเดียวครับ และสุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะฝากว่าประกันชีวิตครับ ไม่ใช่หนี้สินครับ มันคือทรัพย์สินครับผม ถ้าใครอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถทักมาสอบถามได้เลยครับ รับวางแผนประกันชีวิตตามงบประมาณครับผม